ฉันขอเดินกลับดีกว่าไม่ไหวแล้ว ขอบคุณตัวเองที่กล้าออกมาเผชิญข้างนอกแบบนี้ ขอบคุณนะแอนชาแล้วกัน วันนี้นะคะแอนจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ เที่ยว No Plan นะคะในกรุงเทพว่าคลิปนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะ เราจะเดินทางไปโดย เอ็ม อาร์ ที เดี๋ยวจะหนึ่งวันของแอน ตอนนี้นะคะเราก็มาที่ เอ็ม อาร์ ที แล้วกำลังจะเดินทางไปที่สนามชัยไมค์ด้วยนะคะ เพื่อความแบบเก็บเสียงอย่างแน่นชัดนะคะฝากด้วยนะคะทุกคนสนามชัยเนี่ยเราจะไปดูแบบจะไปโซนปากคลองตลาดอะแต่เราจะไปนั่งเล่นตรงสวนเขาเรียกว่าอะไรสวนลอยหรืออะไรสักอย่าง ซื้อชาไปสักแก้วแล้วก็ไปนั่งปล่อยใจปล่อยจอยตรงนั้นดีกว่า บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ เราเดินทาง สามสิบ นาทีนะคะทุกคน ก็จะไปกันที่ปากคลองตลาดจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวขอซื้อชาชาไทยสักแก้วหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งชมวงชมวิว เสร็จแล้วก็กลับนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเฮ้ยมาคนเดียวค่ะ เอ้ยหรือว่าเราจะกดเต่าบิน ไม่เอาดีกว่า แดดร้อนมาก แอบง่วงนะทุกคน ไม่ได้ออกมาเผชิญข้างนอกนานมาก ตอนนี้เดี๋ยวเดินหาเซเว่นกันก่อนนะคะ ขออะไรแบบเย็นๆ ให้มันชื่นใจอีกสักหน่อย เพราะว่าคอแห้งมาก แต่ว่าเจอเซเว่นแล้วทุกคน เจอแล้ว เปลี่ยนใจแล้วไม่เข้าดีกว่า เดี๋ยวไปหากินน้ำข้างนอกดีกว่า รู้สึกว่าไม่ไปแล้วเพราะว่าแบบรู้สึกว่าคนเยอะอะ จะเดินแบบว่า ถ้าอันไหนน่ากินก็อาจจะซื้อแล้วก็เดินเล่นไปเรื่อยๆดีกว่า เอาจริงวันนี้เป็นวันธรรมดานะ แต่รู้สึกว่าคนก็แอบก็มีเยอะอยู่อะ รู้สึกว่าตอนแรกคิดว่าจะไม่ค่อยมีคนนะ มีผลไม้นะจ๊ะตรงนี้ แต่ว่าอยากกินแบบน้ำหวานๆอะ ที่ไหนมีก็ไม่รู้ ดอกแค ส่วนมากก็จะเป็นพวกดอกไม้ ตอนนี้เรายังไม่เห็นร้านน้ำเลย สักที่ แห้งจะแย่อยู่แล้ว อุ้ยแต่เห็นเซเว่น เซเว่นนี้คนน้อยเดี๋ยวเข้าดีกว่า เข้าเซเว่นดีกว่า อะไรดี ชาแล้วกัน เราได้สิ่งที่เรียกว่าชาไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อืม ชื่นใจมาก อารมณ์ดีแล้วค่ะ เราไปสวนลอยกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเดินไปเรื่อยๆอยู่ ก็คือแบบส่วนมากจะเป็นแบบนักเรียนแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ค่อยมีคนไทยมาเดินเลยอะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาแบบทำงานด้วยแหละ เขาก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้มาเที่ยวกันอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะแอบไปเดินตรงสะพานพุทธก่อน เดินตอนแดดแรงๆแบบนี้ จะเป็นยังไง ว่าเราสดชื่นแล้วเพราะว่าเรามี ชาไทยหนึ่งแก้ว แฮปปี้ละ คือภารกิจของเราวันนี้เนี่ย เป็นการเที่ยวแบบไม่มี plan นะคะทุกคน มาเดินมาชมน้ำ แล้วก็เดี๋ยวตอนกลับอะ แอนจะไปซื้อของแบบไปรูดบัตรสวัสดิการด้วยโหทุกคนน้ำแบบเชี่ยวมาก ดูดิ น้ำตรงนั้นแบบซัดแรงมากเลยอะ ตรงนี้เป็นสะพานพุทธนะคะนี่ อันนี้คือสะพานพุทธเป็นสะพานสีเขียวๆ ตอนกลางคืนอ่ะมันจะสวยมาก เราก็จะมาแบบถ่ายรูปกันอะไรเงี้ย เคยมากับเพื่อนนะจ๊ะ แต่วันนี้มาคนเดียว นี่ไง สะพานพุทธ ยอดฟ้า ถึงแล้วสะพานพุทธยอดฟ้า ทุกคนดูดิ ตรงที่เราจะอยากไปนะ มันจะเป็นสะพานปกเกล้าอ่ะ ตรงโน้นอ่ะ มันจะเป็นสวนแบบสวนลอยอ่ะทุกคน แต่ว่าแดดแอบแรงนะ แต่เดี๋ยวเราจะไปเดินทั่วให้หมดเลย แสงมันสวยมากจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นยามเย็น นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นวิวแบบ วิวสะพานพุทธนะ เป็นวิวนี้เลยดูดิ สวยมาก อุ้ยบรรยากาศดีอ่ะ ขอบคุณตัวเอง ที่กล้าออกมาเผชิญข้างนอกแบบนี้ ขอบคุณนะแอน รู้สึกแบบขอบคุณตัวเองมากอะที่กล้าออกมาแบบนี้ ถ้าเกิดว่าแบบ เราไม่ได้แบบออกออกมาเดินอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกว่า เราไม่เคยแบบ เราไม่กล้าข้ามผ่านจุดจุดนี้ของตัวเองอะทุกคน เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ คือวิวมันดีมันสวยอะรู้ปะเมื่อกี้กว่าจะได้ข้ามถนนมา เกือบตุย ตุยกว่าจะได้ข้าม เราต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะนี่ เขาขับเร็วอะแล้วเราแบบ เราเดินอยู่ใช่ปะ เราก็กลัวชีวิตเราอะเนาะ เราก็มีอยู่ชีวิตเดียวอะ ถ้าเราก็ยังไม่มีแฟนด้วยอะสิ ถ้าเกิดว่าเรา เป็นอะไรขึ้นมา แฟนก็ยังไม่เคยมี เงินเยอะๆก็ยังไม่เคยใช้ เราจะทำยังไงต่อล่ะ เสียใจนะเว้ย เสียใจมากนะจุดๆนี้นะ แล้วเราจะไปสวนสวน ตกตกใจ จะไปสวนลอยฟ้านะคะ นั่งคนเดียว ชิวๆ เฮ้ย หรือว่าเราข้ามเลย ฉวยโอกาสข้ามเลยนะจุดๆนี้ จริงปานมาเที่ยวคนเดียวมันไม่ได้แย่นะทุกคน No plan เลยอะมันไม่ได้แย่นะ มันก็เป็น feel แบบ ถามว่าเหงาไหมมันก็เหงาอะ แต่ก็ คุยกับกล้องเอา เพราะว่าส่วนมากก็จะมีแต่ต่างชาติ จริงๆส่วนมากอาจจะมีแต่ต่างชาติแบบว่าเขาตั้งใจมาเที่ยวอยู่แล้วอย่างเงี้ย แต่เราเราเป็นคนไทย เราก็ตั้งใจมาเที่ยวเหมือนกัน ชาไทยแก้วเดียวก็ โอเค สบายใจ ทำไมไม่มีคนมาจีบเราเลยวะ มันจะมีคนเห็นแววเราบ้างปะ มาจีบหน่อยสิ มาจีบเราหน่อยสิ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เห็นมีใครมาจีบเรา เราก็ออกไปข้างนอกเนาะ ไหนเขาบอกว่า ถ้าอยากมีแฟนให้ออกไปข้างนอก ออกมานานแล้วเนี่ย ไหนแฟน <sighs> มีน้องกระต่ายเฝ้าทางด้วย กระต่าย เออ กระต่าย ไอ้ไม่รู้นะว่าคลิปนี้มันจะได้กี่นาทีอะ แต่อยากอยากให้นานที่สุด ทุกคนได้อะไรจากคลิปนี้บ้างอะ เธอได้อะไรจากสิ่งนี้บ้างอะ ที่เธอดูฉันอยู่ตอนเนี้ย แล้วเธอคิดว่าฉันจะกลับไปซื้อของทันปะ ตอนนี้สี่โมงแล้วอะ ฉันเดินมาตรงนี้ประมาณสามสิบ สามสิบนาที ฉันเดินทาง ฉันนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาสามสิบนาที แล้วฉันก็ไปชมตรงโน้นมาประมาณ กว่าจะเดินมาถึงก็สามสิบนาที ก็ไม่ได้แย่นะ การเที่ยวคนเดียว เฮ้ย ตามจริงเราเดินลอดสะพานมาก็ได้นี่หว่า ทุกคนสนุกปะ คือแอนแบบรู้สึกว่าตื่น ตื่นเต้นทุกทุก ทุกสถานการณ์อะที่แบบออกมาคนเดียว ว่าเราแบบถ้าสมมติว่าเรามากับเพื่อนใช่ไหม ส่วนมากเราก็จะให้เพื่อนนำทาง แล้วเราก็จะจำทางอะไรไม่ได้หรอก ถึงแล้ว นี่ไง นี่ไงทุกคน เรามาถึงแล้ว แล้วเราก็จะเดินขึ้น ฉันติดมากเลยเนาะฉันมาคนเดียว แดดแรงมาก แอบร้อน ทุกคนว่าฉันควรกลับดีไหม แดดมันแรงมาก รถก็ติด แดดก็แรง ดูเรือดิ นี่แหละชีวิต ทุกคนดูเรือนี้ดิ ดูมันโยกดิ ปึ้ง ปึ้ง ฉันว่าฉันแอบอยากกลับนะเว้ย ฉันขอเดินกลับดีกว่าไม่ไหวแล้ว I don't like ละ เดี๋ยวมันจะดึกแบบมืดค่ำก่อนนะชอบมันจะมืดก่อน แต่หัวฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ทรงผม กระเป๋าก็หลุดไหล เดี๋ยวเอากาวมาติดกระเป๋าไว้ดีกว่า จริงๆมันมีตรงโซนสนามชัยอะเราไปไหมตรงสนามชัยดีกว่าไหม แอปไหม แต่ว่ามันเดินไกลว่ะ หรือคลิปหน้าแล้วกัน กลัวไปซื้อของไม่ทันว่ะ เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะคะ หรือว่าจะไปซื้อของกับแอน ไปไหมล่ะ ติดตามกด subscribe แอนด้วยนะคะทุกคน มาเที่ยวย่านปากคลองตลาดคนเดียวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นกเยอะมากอะ แล้วนางไม่กลัวคนเลยเหรอ อ้า นกไม่กลัวเราเลยเหรอ กลัวเราเลยเหรอ นึกก่อนว่าจะไปไหนดี กลับเลยแล้วกันทุกคนเอ่อเพราะว่าอะไรรู้ปะ กลัวไปซื้อของไม่ทัน ลมแรงดีแฮะ เออเย็นดีอะ ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะ เนี่ย ชมวิววัด วิววัดแล้วก็เป็น ตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้อะ เป็นแบบ feel แบบวิวเมืองอะเนาะ เนาะ เผื่อใครอยากมาเที่ยว ใครที่อยากมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวตามได้นะคะ มีอยู่ไม่กี่ที่หรอก แต่ว่ารถเยอะดูกันดีๆแล้วกัน ออกไงวะเนี่ย กลัวออกไม่ได้ว่ะเดินวนดีกว่า รถเยอะมากดูแลตัวเองดีๆนะทุกคน แดดแรงด้วยจริงย่านเนี้ย ถ้ามีเวลาก็สามารถแบบว่า มาเดินได้นะ วันนี้มีธุระต่อไง แต่แอบจะต้องกลับ แต่ว่าคนที่นี่ขับรถเร็วมากเลย พอเราจะข้ามเราก็ไม่กล้าข้ามปะ เราข้ามมาได้ละ ชีวิตเรายังเหลืออยู่ทุกคน เรารอดอยู่นะ มีแต่แบบว่า ไอเนี่ย มีแต่แบบคนที่เขาเรียนหนังสือกันอะ ไม่เหมือนฉันอะที่ไม่เรียนหนังสือแล้วมาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย ไปทั่วไปทีบเนี่ย ฝากกดติดตามด้วยทุกคน ฝากอยู่อย่างนั้น <laughs> ปิดคลิปนานแล้ว ปิดคลิปนานแล้วแต่ก็ยังเดินถือกล้องพูดอยู่ดี ตรงนี้จะเป็นพวก feel แบบ ดอกไม้ ปากคลองตลาดอะมันก็ต้องมีแบบว่าดอกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เผื่อใครแบบ อยากแวะซื้อดอกไม้แล้วก็เอาไปถ่ายรูปตาม step นะทุกคนเวลาเที่ยวอะก็จะมาแวะซื้อดอกไม้ตรงนี้ แล้วก็ไปถ่ายรูปตรงสะพานพุทธตอนเย็นเท่านั้นนะ เพราะว่าตอนเย็นอะแสงมันจะสวยมากเยอะแยะมาเที่ยวกันได้ทุกคน แต่เมื่อกี้แอนเดินอีกฝั่งหนึ่ง รอบนี้แอนมาอีกฝั่งหนึ่ง เขาจะมาพวกเก็บคงเก็บภาพกันอะไรอย่างงี้ ฝากกด sub ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแล้ว กดไลค์กด sub กันได้นะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพาไปไหน รอบหน้าอาจจะพาไปตรงสนามชัยอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่รอบนี้มาฝั่งนี้ ฝากหน่อยฝากหน่อย